เธอแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเธอต้องการเอาศักดิ์ศรีของปู่ฉันไปยายเด็กขี้ขโมย จะพูดแบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันขโมยผลการวิจัยของปู่หรือไม่นั้น รอให้ฉันพูดให้จบค่อยตัดสินสิ คุณปู่แน่ใจเหรอว่าแพคลิแท็กเซลสัตว์สามารถรักษามะเร็งได้จริง ก็ใช่นะสิ หากไม่มีการทดลองทางการรักษา จะกล้าสรุปมั่วๆได้ยังไง หลังการผ่าตัดผู้ป่วยเหล่านี้ทั้งหมดฟื้นตัวได้ดี ฉันถึงกล้าพูดว่าฉันพบวิธีแล้ว ทุกท่านบอกตามตรง ผมเป็นหนึ่งในคนไข้ที่ได้รับการรักษาโดยคุณชราส่ง และผมก็พาภรรยามาที่นี่ในคืนนี้ ก็เพื่อแสดงความขอบคุณต่อคุณท่านชราส่งคุณซือ มันเป็นความจริงที่เถียงไม่ได้ ว่าคุณขโมยผลการวิจัย อย่าแก้ตัวเลย สุภาพบุรุษท่านนี้ สิ่งที่ฉันขาดแคลนที่สุดในตอนนี้ก็คือนักบำบัดทางการรักษา ในฐานะคนไข้ที่หายดีแล้ว ฉันอยากจะขอความอนุเคราะห์จากคุณ เพื่อพิสูจน์บางสิ่งบางอย่าง สวรรค์ช่วยฉันแท้ๆเลย อาจารย์ของฉันค้นพบว่าแพคลิแท็กเซลสัตว์สามารถรักษามะเร็งได้ ทั้งดีใจและมีความหวังเป็นอย่างมาก แต่ต่อมาหลังจากการทดลองทางคลินิกหลายครั้งพบว่าผู้ป่วยที่หายขาดทั้งหมด ได้รับความเดือดร้อนจากผลข้างเคียงที่ตามมา กล่าวก็คือ ไม่มีผลข้างเคียง คุณแน่ใจเหรอ หลังจากหายดีแล้ว ไม่มีภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเลยงั้นเหรอ เธอเธอรู้ได้ไง คุณ คุณซื้อ คุณมีวิธีแก้ไขเหรอ มัน มันจะเป็นไปได้ยังไง ผู้ป่วยไม่เคยมีการอัปเดตว่ามีผลข้างเคียงเลย นี่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถบรรยายได้จริงๆ แล้วผู้ป่วยจะพูดถึงมันสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อสามสิบปีที่แล้ว อาจารย์ของฉันก็สกัดยาแพคทิแลกเซลจากสัตว์ได้สำเร็จ และนำข่าวดีมาบอกท่านชราซ่อง เพราะท่านชราซ่องเคยเป็นพี่ชายอาวุโสที่อาจารย์ฉันไว้วางใจมากที่สุด แต่ไม่คิดว่าคุณท่านชราซ่องจะโหดเหี้ยม ถ้าอาจารย์ตายผูกขาดผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของเธอทั้งหมด ทุกท่านแพคทิแลกเซลของสัตว์ทั้งหลายใช้ไม่ได้ ไอ้สารเลวคนนี้ไม่เคยคิดเลยว่าไม่เพียงแต่อาจารย์ของฉันจะไม่ตาย แต่ต่อมาเขาไปที่ดาวคุกเพื่อสอนทักษะทางการแพทย์ให้ฉันด้วย แต่ว่าต่อมาอาจารย์ของฉันมีผลการวิจัยที่ก้าวหน้ามากขึ้น เธอค้นพบว่าบนดาวคุกแห่งนี้มีต้นสีดาชนิดหนึ่งที่มีใบเหลืองตลอดทั้งปี สามารถสกัดแพคทิแลกเซลที่ไร้พิษออกมาได้อย่างแท้จริง ผู้ป่วยมะเร็งหลายร้อยคนได้รับการรักษาให้หายขาดด้วยวิธีนี้ โดยไม่มีการเกิดซ้ำหรือผลที่ตามมาหลังจากการผ่าตัด ถ้ายินดีจะลองดู ฉันเริ่มการรักษาให้คุณได้นะ แต่จะใช้เวลาครึ่งเดือนเพื่อดูว่าจะหายหรือไม่ ดี ดี ฉันยอม ฉันตกลง คุณซื้อ ถ้าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริง คุณจะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการต่อสู้กับโรคมะเร็งมากที่สุด ไม่ใช่ฉันค่ะ แต่เป็นอาจารย์ของฉัน จริงๆ อาจารย์ของเธอเก่งมากเลย เธอก็เก่งมากเลยด้วย เริ่มจากการพูดถึงยาแพคทิแล็กเซลจากสัตว์ก่อน ฉันก็คิดว่าเธอกำลังจะพูดถึงวิธีการรักษาที่ปู่ค้นพบ แบบนี้ก็หมายความว่าเธอจงใจขุดหลุมให้ฉันกระโดดนะสินางสารเลว แผนของคุณปู่ไร้ประโยชน์ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องลงมือเอง ใช้แผนที่สอง เกมคืนนี้ ยังไงฉันก็ต้องชนะ หมิงจิ้งมันเป็นความผิดของน้าเอง ทั้งหมดน้าขอโทษ คุณน้าฉันยกโทษให้ค่ะ ขอบใจนะ หมิงจิ้งเธอแสนดีมากจริงๆ นะ หมิงจิ้งสร้อยนี่ ทุกท่านดูนี่สิ นี่มันสร้อยข้อมือเพชรที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ คุณไปทำหายเมื่อห้าปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้วมันมาอยู่ที่มือของหมิงจิ้งได้ยังไงกัน คุณน้า คุณพูดอะไร <laughs> แกล้งทำเป็นบ้าหรือโง่กันแน่